กันแล้วมันโฟกัสคนละ
เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวมาชนกัน
แล้ว
ใครเรียกผม
ตีไปไหนอะ
ต้องอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะพล
ครับ
กระแสละคร
วันนี้ทำไมคุณพี่ไม่ถอดเสื้อ
พี่ไม่นอนอันนี้เริ่มยัง
เสิร์ฟเลย
อันนี้เริ่มยัง
เสื้อก่อนเลยเหรอ
คุณพี่ไม่เสิร์ฟเลย
เริ่มยัง
4 3 2 1
เป็นไงบ้างครับกับ feedback ละคร
ดีครับดีเกินคาดครับผมก็ไปไหนมาไหนก็ตอนนี้ก็ทุกคนเรียกแบบคุณหลวงแล้ว คุณหลวงคุณฉายอะไรอย่างเงี้ย
มีคนอยากให้มาถ่ายตัวไหมคะหรือว่า
ไม่จะถามว่าแบบว่า ไปถ่ายตัวคุณตามเมื่อไหร่ ไปนี้กันใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาดีใจไหมคะกับ feedback ละครที่แบบดีมากๆเลยเหมือนกัน
ดีใจครับเพราะว่าทุกคนก็คือตอนทำงานอ่ะคือทั้งทีมงานนักแสดงรวมถึงแบบหลายๆคนเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเราเห็นตอนนั้นคือถ่ายทำกัน114 คิว เกือบปีครับแล้วมันนานมากผมรู้สึกว่า อันนี้คือแบบทุกคนตั้งใจแล้วพอผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดเนี่ยผมว่าทุกคนหายเหนื่อยแล้ว
อันนี้มันเยอะที่สุดในชีวิตการละครเลยไหม114
ใช่ครับเพราะว่า ผมเคยเยอะสุดแค่ประมาณ99หรือ100คิวประมาณนั้น
อันนี้100กว่า
กับป้าแจ๋วเป็นยังไงบ้าง
ป้าแจ๋วเขาดีเนี่ยเมื่อกี้เดินมายิ้มเลย ยิ้มเลย
ในกองเขาด่าเรามั้ยในกองเขาด่าเรามั้ย
ไม่ค่อยอาจจะแบบเพราะว่าความผู้ชายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เอาใหม่
ใหม่ด้วย
ก็คือป้าแจ๋วเสิร์ฟผู้ชายก่อน
ไม่หรอกคือเรารู้ว่าป้าแจ๋วเขาเป็นแนวไหนเราก็แบบอยู่เป็นแล้วอยู่เป็นแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยป้าแจ๋ว
เขาได้ถอดเสื้อบ่อยไหม
อยู่เฉพาะอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านนะได้ถอดแล้วก็นุ่งแต่รอยชายอะไรเงี้ยผ้าผืนเดียวอะไรเงี้ย
เป็นคุณหลวงสายเปย์นะคะเนี่ยขยันเปย์มากเลยอะค่ะ
เปย์ก็ คือเปย์แต่เมื่อไหร่จะถ่ายตัวไม่รู้อะไรเงี้ยต้องไปรอดู
เห็นว่าป้าแจ๋วพาไปมูเตลูที่นครพนมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ คือเรามีความเชื่อเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วพอได้ไปไหว้ก็คือพา โบไปด้วยพาพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วพอไปไหว้เนี่ยรู้สึกว่า ขอพรเพิ่มเติมให้ ปังๆขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอได้เป็นการบนไหมคะว่าแบบต้องมีการไปแก้หรือว่า
หรือว่า
ส่วนตัวผมอะขอแค่ขอพรพอเพราะว่าผมบนแล้วชอบลืมไม่ดี
แล้วได้ปรึกษาโบไหมคะโบได้บนไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ป้าแจ๋วอาจจะบน
ซึ่งก็ต้องไปทั้งแก๊งเหมือนเดิม
ไม่แน่อาจจะมีหรือว่าอะไรถวายลำเห็นผมได้ยินแว่วๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าบางคน ถึงขั้นเจิมโทรศัพท์เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ดอก
ใช่ก็คือเจิมไปเจิม แล้วเจิมมือถือเจิมแบบทุกอย่างที่แบบเป็นมูสิ่งที่ดีก็คือแบบรับไว้หมดเลยอะไรเงี้ยทริปเนี้ยครับ
อย่างร่วมงานกับโบเป็นยังไงบ้าง
ดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจรู้สึกเหมือนอยู่กับเพื่อนผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ย
เป็น energy แบบว่า
energy แบบคือสมมติผมเดินมาง่วงๆไงผมเจอโบเมลดาคือผมรู้สึกผมตื่นเลยอะดีนะเป็นอะไรที่ดีแล้วผมเจอพวกเดียวกันอย่างที่โบบอก
หลายๆคนมองดูมาหลาย EP แล้วเขาถามว่าโบเล่นเป็นนวนิยายหรือว่านิยายเล่นเป็นโบ หรือเขาเล่นเป็นตัวเอง
คือเอาผสมผสานดีกว่าเพราะว่าโบผมว่าเขาเก่งแล้วก็ energy เขาเยอะแล้วเขาเข้าใจในตัวละครนะแล้วพอเขาเข้าใจตัวเองในตัวละครปุ๊บเขาก็เอา character แล้วก็บวกกับเอาตัวเองมารวมกันอะไรเงี้ยมันเลยออกมาเป็นบุญตาที่น่ารักอะไรเงี้ย
เวลาเขาพูดกันเขา improvise กันบ้างไหม
ที่บทบางทีอ่ะ improvise ทั้งนั้นนะครับ
อ้าวเหรอ
ที่แบบ
คือเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยเหรอ
ที่แบบสมมติอยู่เป็น background แล้วเบลอๆอะแล้วที่โบเล่นอ่ะอันนั้นคือ improvise นะผมดูแล้วแบบไม่ใช่บท <laughs> ไม่ใช่บท
แล้วเราตามเขาทันไหมเวลาเขา improvise
เขาทำแล้วหลุดบ่อยไหม
แรกๆอ่ะยากเพราะว่าผมจะมามุกไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆรู้แล้วดึงอย่างเดียวเราไม่ได้คุณ
ดึงหน้าตึงไว้เหรอ
ดึงไว้บางทีถ้าเห็นผมในฉากกัดกรามนั่นคือผมดึงอยู่
อยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมแบบปล่อยมุกของเราเราก็ไม่ธรรมดาแพรวๆเหมือนกัน
คือไว้ปล่อยตอน cut ดีกว่าอะไรเงี้ยบางทีแบบโบ cut แล้วแบบโบเล่นอะไรเนี่ยมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาบางทีแข่งกับเวลาด้วยอะไรเงี้ยแต่โบต้องทำนะเพราะว่ามันเป็น character ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกอะไรเงี้ย
โบบอกเขาน้อยใจว่าป้าแจ๋วดูแลแต่คนไม่ดูแลเขาเลย
ไม่ป้าแจ๋วดูแลทุกคนดีเท่ากันหมดครับแต่คือโบก็พูดไปอย่างนั้นแหละจริงๆดูแลทุกคนเท่ากันน่ารัก
คาดหวังว่าจะหาแตะเท่าไหร่ เรตติ้ง เพราะมันทะยาน
ความฝันของนักแสดงทุกคนอะผมว่าคาดหวังสองหลักนะจริงๆแต่ตอนนี้ก็พยายามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆเดินแล้วก็ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบแล้วเหลืออีกตั้ง17 EP
โอ้โห
จนถึงเมษาครับเพราะว่า on วันละประมาณชั่วโมงเดียวเนี่ย
เยอะขนาดนั้น
ก็คุ้มค่ากับ100กว่าคิว
114 ประวัติศาสตร์เลยครับผม
เราจะได้เห็นความโรแมนติกกันบ้างไหมคู่เราเนี่ย
มันจะเป็นแบบ feel กิ๊กกิ้วอ่ะ
กุ๊กกิ๊กกับหมายถึงกุ๊กกิ๊กกันที่แบบว่าเป็นแบบ
คือ EP ล่าสุดที่มองตากันแล้วว่าตื่นมาในอ้อมแขนอะไรเงี้ยอันนั้นยังเบเบยังมีมากกว่านี้ให้แบบให้คนแบบเฮ้ยฮอปอ่ะ <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วอย่างดราม่าที่เขาไปงับแขนเราอ่ะ
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันนั้นที่ fitting
อย่างที่โบบอกเลยครับคือถ้าผมไม่ได้งับนะในรูปอ่ะมันเป็นท่าดม ซึ่งถ้าโบดมจริง ผมก็ต้องรู้สึกเพราะว่าผมถอดเสื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่โบสัมภาษณ์ไปเลยครับคือโบเขาแค่ทำท่าเฉยๆทำหน้าเฉยๆผมไม่รู้สึกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยจนผมเห็นรูปอ่ะเอ้าทำท่านี้ด้วยตลกว่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนบอกว่าเราโดนคุกคาม
อ๋อไม่มันคืออยู่ในหน้าที่อยู่ในวัน fitting แล้วทุกคนเยอะมาก เราสวมบทเป็นคุณชายเขาสวมบทเป็นนิทราบุญตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างคือการแสดงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้มีความรู้สึกอะไร moment แบบนั้นเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
รู้สึกอะไรเลย
ไม่เพราะว่าบุญตานิทราถ้าใครอ่านนิยายทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า character เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ feel แบบเล่นๆติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณหลวงเขาก็จะแบบมีมาดของเขาอะไรเงี้ย
เขาก็อยู่ใน character แหละเล่นๆ
มันก็คือสิ่งที่บีบมาว่าอยากได้แบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นภาพหลุด
ยืนยันได้เลยว่าผมได้ยินว่าทีมงานบอกว่าโบขอแบบเล่นๆทะลึ่งตึงตังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าทาง
ใช่
โบเขาก็เลยจัดให้
จัดเต็มเลยน่ารักดี
อยากยืนยันอะไรกับแฟนคลับ
<laughs> อ๋อก็อยากจะบอกว่าที่โบสัมภาษณ์ไปทั้งหมดคือจริงครับผมได้ยินทีมงานบีฟจริงๆว่า ขอให้แบบโบแบบนึกถึงตังตาม character หน่อยแล้วก็ ในวัน fitting วันนั้นนะก็คือเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่เราทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ที่โบพูดไปเลยดมธุรกิจ
ดูธุรกิจเพื่อหน้าที่การงาน
<laughs> ครับผม ใช่ฮะ
อ่ะขยับ
ติดตามได้นะคะเป็นไงบ้างรับปริญญามันยังไงมันร้อนหรือว่าไงพี่ก็ร้อนเนี่ยตอนนี้
รับปริญญาเหรอครับโอ้ยเหมือนเขาเรียกว่าเอาชีวิตรอด
เออ
รถติดมากครับผม
เราไปไม่ไปทันมาหรือว่าไป
ไปทันแต่แสงเย็นแล้วนะ
เออ
ยังทันอยู่ครับยังทันอยู่
ไปบอกอะไรบ้างคะบอกอะไรเขาบ้างคะ
ใช่ครับ ก็บอกก็แสดงความยินดีครับผมเพราะว่าเขาก็คือตอนที่เขา
อ่า
ทำอยู่ปีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็รู้สึกว่าเขาสู้มากตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยกับทั้งงานแล้วก็เรื่องเรียนอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันประสบความสำเร็จเราก็ต้องมาแสดงความยินดีแล้วก็ ดีใจกับเขาด้วย
แฟนคลับก็เลยได้เห็นรูปคู่รูปแรกเลยเหมือนกัน
ให้อะไรให้อะไร
อ๋อครับผมก็นิดนึงลงแสดงความยินดีหน่อย
เออ
อันนี้คือเป็นการนัดแนะกันไหมคะว่าอ่ะช่วงนี้แหละน่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว
อะไร
ไม่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ feeling ผมล้วนๆเลยครับตอนไหนก็ตอนนั้นเลยครับผม
อ่า
เพราะหลายคนบอกว่าอิจฉาว่าแบบดูแลดีเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างงี้
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
เออ
คือจริงๆแล้วคือมือเขาเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะกินยังไงเราก็ไหนๆซื้อน้ำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
ป้อนเลย
ป้อนเลย
ใช่
ให้ของขวัญอะไรเขาคะ
ของขวัญแล้วครับ ก็เรื่อยๆอยู่แล้วทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือวันนั้นก็คือเอาดอกไม้ไปแสดงความยินดี
อ่า
ไม่ได้มีของขวัญให้อย่างอื่นให้เลยเหรอ
เดี๋ยวยังตอนนี้ยังไม่มี
แต่คิดไว้ในใจคิดไว้ในใจเหมือนจะมีเหมือนจะมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่พูดซะมันต้องมีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
<laughs>